ไฟดับ เครื่องดับ โปรเจกต์หาย งานพัง เคยเจอไหม เครื่องนี้ช่วยคุณได้ เครื่องสำรองไฟ Eaton ทั้งรุ่น 5A และ 9A ตัวจริงปัญหาเกี่ยวกับไฟ ป้องกันคอมดับทันที ตัวนี้คือ Eaton 5A เหมาะสำหรับบ้านหรือออฟฟิศขนาดเล็ก เสียบปุ๊บ สามารถใช้งานได้ทันที มีให้เลือกตั้งแต่ขนาด 700 ถึง 2,200 VA มีแบตเตอรี่ในตัวสามารถใช้งานได้ทันที พร้อมเต้ารับไฟแบบมาตรฐานถึง 4 ช่อง และ Circuit Breaker Fuse ที่จะตัดการทำงานเมื่อมีไฟเกิน ตัวนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยี AVR ป้องกันไฟตก ไฟเกิน และรุ่นนี้จะเหมาะสำหรับใช้งานกับคอมพิวเตอร์จำนวน 1 เครื่อง เราเตอร์ หรือกล้องวงจรปิดเป็นต้น แต่ถ้าคุณมีอุปกรณ์มากกว่า 1 เครื่อง ต้องรุ่นนี้เลย Eaton 9A Series ซึ่งมาพร้อมกับกำลังไฟขนาด 1,000 ถึง 3,000 VA รองรับอุปกรณ์ได้มากกว่า 1 เครื่อง และยังสามารถต่อแบตเตอรี่เสริมได้อีกด้วย รุ่นนี้จะมาพร้อมกับปลั๊กไฟแบบ IEC 320 จำนวนถึง 4 ช่อง และยังเห็นว่ามี USB Serial Port และยังสามารถติดตั้ง Network Card ในบางรุ่นได้อีกด้วย รุ่นนี้มาพร้อมกับ Power Factor 0.9 ทำให้สูญเสียพลังงานต่ำมาก จะเห็นว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ LCD ที่สามารถแสดงสถานะไฟและแบตเตอรี่ได้อีกด้วย รุ่นนี้มีความเสถียรสูงจึงเหมาะกับเซิร์ฟเวอร์ Workstation ระบบ NAS และออฟฟิศขนาดย่อมๆได้เลย จะเห็นว่าเครื่องสำรองไฟ Eaton เหมาะสำหรับการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นบ้านออฟฟิศหรือท่านใดสนใจ Eaton UPS ทุกรุ่นทุกซีรีส์เข้ามาดูสินค้าได้ที่ addin.co.th หรือติดต่อสอบถามได้ที่ Add-in ทุกช่องทางได้เลยครับ